นะเดี๋ยวผมจะพามาดูอะไรนะพี่ จะพามาดูระบบ Dc นะครับ หมายแรกนะครับ โอ้โหหลอด อย่างปาน มันอาจจะมีระบบ Dc ซ่อนอยู่ข้างในก็เป็นได้ นะ หมายสาม โอ้โหเฮ้ย